กรอบนอกนุ่มใน ละไง ทำไมผมคิดไม่ออกเลยอะ
สักวัน
ภาษาอังกฤษล่ะ
โอ้น่าจะง่ายเลยครับถ้างั้น แม่แอนนี่
แม่นี่ได้เอาแม่ตัวเองได้
Oh no oh no oh no สวัสดีครับผมเอเอครับ เย
อ่าวันนี้
้
Kazz Magazine อยู่กับ AA หนุ่มวัยใสของเราอีกหนึ่งคน
เย้
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกได้รับรางวัลหนุ่มวัยใส
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับเห็นแบบว่าแฟนคลับโหวตกันสุดๆเลยแต่ว่าก็อย่าลืมนอนอย่าลืมแบบว่ากินข้าวเยอะๆด้วยนะครับแบบอ่าน X อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆก็เห็นแฟนคลับตั้งใจโหวตมากเลยก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ทีนี้จำลองเหตุการณ์ดีกว่า
อืม
เราได้รับรางวัลหนุ่มวัยใส
ครับ
อืม
เราจะต้องขึ้นไปรับถ้วยรางวัล
ครับผม โอ้โห
อืม
ถ้ารับถ้วยรางวัลของเราจะเป็นประมาณไหน สมมติเดินขึ้นเวทีมา
บนเวที
อันนี้
ครับ
ไอ้กล่องถ้วย
อันนี้คือรางวัลอันนี้คือถ้วยรางวัลเหรอครับ
เออ
โอ้โหถ้วยรางวัลใหญ่มาก
รางวัลจะต้องวางไว้ก่อน
ยังไงดีอะ เห็นพี่รันชอบทำแบบว่า BS ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากเลยนะครับพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้
พี่อลันภูมิใจมากโอเค
นี่ก็คือแบบจำลองแล้วนะคนนั้น ทีนี้ไหนๆเราเป็นหนุ่มวัยใสทั้งทีเนาะพูดถึงหนุ่มวัยใส เอเอจะนึกถึงอะไรเอ่ยถ้าเกิดพูดถึงหนุ่มวัยใส
หนุ่มวัยใสแล้วครับนึกถึงแบบว่า เด็กน่ารักน่ารักคนหนึ่งครับที่แบบว่าอายุประมาณ10 ถึง 13 ขวบแล้วกันที่แบบว่าเป็นหนุ่มวัยใสแบบว่ากำลังโตอยู่โรงเรียนอยู่แบบมต้นอะไรอย่างงี้ครับใช่
เออ แต่รู้ยังว่าตอนนี้ตัวเองก็เป็นหนุ่มวัยใสนะไม่ต้องอายุ 13ก็ได้
อ๋อจริงเหรอครับ ใช่จริงๆแล้วก็เป็นได้เหมือนกันครับ
ก็นี่คือผมได้เหมือนกัน
ครับวันนี้ผมก็ได้
อะทีนี้ถ้า พูดถึงช่วงเวลาดีกว่าอะช่วงเวลาไหนที่เอเออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ครับ
วัยไหนก็ได้ มากที่สุดเก็บมันไว้เป็นความทรงจำ
ความทรงจำก็ เอาจริงก็ทุกวัยเลยก็ได้ครับแต่ว่ารู้สึกเวลาที่แบบว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาที่แบบว่าอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างงี้รู้สึกเป็นเวลาที่ ทำความทรงจำดีๆได้เยอะครับผม
อืม
ทีนี้สุดท้ายแล้วก่อนเราจะไปเล่นเกมขอ3คำ บอกตัวเองตอนเด็กๆ
อืม
Baby AA
บอกตอนเด็ก
Baby A
อยากจะบอกอะไรกับ
ๆ
Baby AA
บอกว่าทำตามใจ
อืม
ก็แบบว่าทำอะไรก็ได้เลยที่แบบว่าชอบเพราะว่าสุดท้ายมันก็ออกมาดีอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เออ
คมมากอ่ะพร้อมเล่นเกมไหมครับหนุ่มวัยใส
ได้เลยครับมา
กติกาเกมนะคะทีมงานจะมีกล่องปริศนามาให้ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าโดยจะให้ AA จับฉลากขึ้นมา ในฉลากจะเป็นคำแล้วก็พยางค์
ครับ
ขึ้นต้น AA จะต้องต่อคำคำนั้นให้มีความหมาย
ครับ
จะต้องตอบทั้งหมด5คำ มีเวลาให้ตอบข้อละ10วิ
โอ้โห
และจะต้องผ่าน 80% ของทั้งหมด
อืม
ครับ
ถึงจะไม่โดนลงโทษ
อืม
พร้อมไหม
ได้เลยครับ
อ่ะพร้อมก็ลวงได้เลยครับ
โอเคมา
คำแรกนะคะ
คำแรกคือ สะสละ
อืม
สะผม สะใจ สะ สาธุ <laughs> ได้ไหมอะ
สาม
สะสะ
ห้า สี่
สระว่ายน้ำ
เอาไปแล้ว
สละ สละเอ
อ่ะได้ได้
อะไร
อะไรดีอะ
สละอะไรสละ
สละ
สาม
สะ
สอง
สะ
หนึ่งโอเคไม่ได้ข้อแรก
โอเค กรอบ
อืม
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน กรอบ กรอบ กรอบกรอบสี่เหลี่ยม กรอบ กรอบโทรศัพท์ได้หรือเปล่า กรอบ
ห้า
กรอบรูป กรอบกรอบ กรอบแว่น
เออ
กรอบ
สอง
กรอบ
เอาล่ะเอเอมองหน้าทีมงานอย่างเดียวตอนนี้ช่วยด้วย ต่อไปคำที่สามเอเอยังไม่ถูกยังไม่ได้เลยนะสักข้อ
ครับผม มาเริ่มยากแล้ว ปะประ
อืม
ประกาย
อืม
ปากกา
ปากกา
ประดิษฐ์
เฮ้ยได้
ประชุมอ๋อ ประ ประทัด
โอเค
ได้ไหม
ใช้ไป30วิโนโน
ข้อที่สี่นะคะ
ครับ
คำว่า
รางรางวัลรางรถไฟราง ราง รางกายรางกาย
ร่างกายลูก
ราง รางรางสีมันมีราง
ลังสี
ราง
ห้า
โอ้โหยากแล้ว รางอะไรดี
Water
รางน้ำ
อืม
รางน้ำคืออะไรอะ ราง รางไม่รู้ละ
สามหนึ่งโอเค
จบละ
ข้อต่อไปมา
โอ
อืม
โอเค
อืม
โอโอ no โอ no โอ no โอ โอ โอกาส โอ โอเลี้ยง
อ๋อขอโทษ
โอเค
ห้า สี่
โอรส โอรสคืออะไร
สี
โอ orange
โอ้เลยโอเลย
โอ โอน้อยออก
เออแต่พี่ให้แล้วเมื่อกี้ผ่านแล้วผ่านแล้วโอเคผ่านเย่
ครับโอเคได้ เย้ อา
อืม
อ่า
อากาศ อา อาทำไมผมคิดไม่ออกเลยอะ
สักวันสักวัน
อา
มี7 วันวันอะไร
อาทิตย์ อา อาหาร อา อาวุธอาวุธ อาเอาอารมณ์อารมณ์
โอ้ย
เนี่ยตอนเนี้ยในวัยอ่ะ
เล่นทั้งทีม
รำ
หรือล
หรือลำ
อันนี้ยากมาก รำคาญ
โอดา
รำ ลำไทย
อืม
ลำลำปางอ๋อลำปางลำ เครื่องบินลำหนึ่งลำหนึ่ง
ลำหนึ่ง หน่วยเครื่องบินลำหนึ่ง
ลำ ร่ำรวยไม่ได้ ลำไย
คำสุดท้าย
ลำลำบาก
อืม
ต่อเลยครับ
โอเคมา คะคะแนน
ครับ
คะแนนคะ คะ คะขา
ขาขาพี่ให้
คะ คะ คะแนน
โอเคคะแนนไม่ได้
คะ
สาม
คะ
สอง หนึ่งโอเค
คะ มา อดอดนอน
ครับ
อดใจ อด อดทน อดอาหาร อดกิน
ไม่มีใครช่วยเลย
ใครช่วยเลย
มาครับ
เอออ่ะข้อต่อมา
แม่
แม่
ง่ายๆมา
แม่ แม่ แม่แอนนี่
แม่นี่ได้เอาแม่ตัวเองได้
แม่ เออแม่น้ำ เออ แม่แม่แม่เหล็ก
เออ
แม่ แม่สี แม่ แม่มด มาครับ
สองคำสุดท้ายนะเอ
ครับ
ครับ
การกระทำ
การ
การกิน
การ
การเล่นเกม การใส่เสื้อผ้า การถ่ายรูป
แม่ อย่างนี้ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนี้อ่ะคำสุดท้าย
ครับ ละ ละลาย ละสายตา ละ ละละ ละ
ห้า
ละไง ละ
ละไก่
ระระวังระวังระวังได้ไหมระวังระ
สาม
ระระหว่าง ละ ละละ
สอง
ละเลละละพูดไปแล้ว
สอง หนึ่ง
ละเลงคืออะไรไม่รู้
อ่า
ครับ
คิดว่าชนะไหม
คิดว่าไม่น่าชนะครับมาตรงนี้
ยากไหมยากไหม
ก็ยากอยู่ครับ
เออ
ถ้าเป็นพี่เป็นเอพี่ตอบว่า ยากสุดๆไปเลย
ยากมาก
ยากสุดๆไปเลย แล้วถ้ามันมีคำภาษาอังกฤษล่ะ
โอ้น่าจะง่ายเลยครับถ้างั้น
อ๋อ
ถ้าพี่เริ่มให้คำว่า U
you
Y O U
you เหมือนอะไรก็ได้เลยนะครับ
อืม
You are good, you are nice, you are amazing, you are so beautiful, you are handsome
เออแต่อันนี้พี่ไม่นับคะแนนพี่ลองจริง
ครับ
จบอ่ะเอไม่ต้องรู้คะแนนหรอกเนาะ
ครับ
มันก็คงไม่ถึง 80 เออ
ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับคิดว่ารู้ชะตาอยู่แล้ว
เออ แต่เราทำเต็มที่แล้วเอบอกเออ
อ่ะ แต่เราทำเต็มที่เราเก่งแล้ว
ครับทำเต็มที่แล้วครับ
เออ
พร้อมรับบทลงโทษไหมคะพี่เอ
ได้เลยครับ
กับบทลงโทษของเอเอนะคะ
ครับ
แฟนชานพร้อมท่าเต้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
พัสวีมาคริสขุนพลชุติวัฒน์คิมจินมุกชัยนนท์รัตกิจภูทัชชัยเดชวัฒน์อชิรกรเอ้ยกรจังที่พีวสุ BUS Buses 12 BUS Buses 12 เย้
เออ
โอเค อ่ะสนุกสนานไหมคะวันนี้เล่นเกม
ครับก็สนุกดีครับ
เออถือว่าสนุกสนานวันนี้อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้เอฝากผลงานให้แฟนๆได้ไปติดตามหน่อยว่าปีนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ได้ครับ ครับผมก็ตอนนี้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับ น่าจะจบคอนเสิร์ตไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวคอนเสิร์ตอยู่นะครับ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ search คำว่า BUS because of you I shine นะครับ แล้วก็สามารถติดตามทุกเพลงได้ทุก streaming platform แล้วก็ YouTube Tada Label นะครับ KAZZTalkxAA KazxnumSaoWaiSai2024